ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนการทำตัวหนังสือหนานะคะ ด้วยโปรแกรม PowerPoint ซึ่งก็มีหลายท่านนะคะถามกันเข้ามาเยอะมากนะคะว่าทำตัวหนังสือหนายังไงให้ดูสวยแล้วก็ดูเป็นศิลปะนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็เปิดเข้าไปที่โปรแกรม PowerPoint นะคะ แล้วไปเลือกคำว่าแทรกค่ะ หลังจากนั้นก็ไปเลือกตัวอักษรศิลป์นะคะ แล้วเราก็พิมพ์เลยนะคะ พิมพ์อะไรก็ได้ อันนี้จะพิมพ์ว่าสาระน่ารู้นะคะ เมื่อพิมพ์สาระน่ารู้แล้วนะคะ ให้เราไปเลือกฟอนต์นะคะ ที่เราชอบ แล้วก็เลือกขนาดนะคะ ให้ดูพอดีแล้วก็สวยงาม อันนี้ก็ได้แล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็ทำการคัดลอก Copy อีก เพื่อให้เป็นสองชิ้นนะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้ชิ้นที่เรา Copy นะคะเปลี่ยนสีนะคะ เราก็จะใช้สีออกโทนส้มเหลืองนะคะค่ะก็จะได้ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็จะเอามาทาบกันนะคะ เอามาซ้อนกัน ก็จะออกมาแนวประมาณนี้นะคะ หรือว่าใครอยากให้มันดูชัดแล้วก็ดูมีลูกเล่นหน่อยเราก็สามารถลดขนาดของฟอนต์ได้นะคะ ให้ดูเล็กลงกว่าต้นฉบับค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วิธีการทำขนาดของวิธีการทำตัวหนังสือแบบหนานะคะ ใน PowerPoint ทำง่ายๆเองเนาะค่ะ ก็คลิปหน้านะคะ ก็จะมาสอนเกี่ยวกับการทำหน้าปกจาก PowerPoint เกี่ยวกับข่าวประชาสัมพันธ์นะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ